สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวดานบาสเตอร์นะครับ เฉพาะแค่ตัวเบสนะครับ ไปแข่งมาเราได้ดานบาสเตอร์มานะครับ ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้จะเป็นสายโจมตีนะครับ เหมาะกับการโจมตีจะหมดแรงไวแล้วก็จะไม่อยู่อยู่ไม่ค่อยนานนะครับ แต่ว่าโจมตีแรง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้มาใหม่อีกตัวเป็นจิ้งจิ้งจอกนะ นี่ตัวนี้ก็เป็นสายโจมตีเหมือนกัน ที่ชุดหมุนซ้ายนะครับ ดีนะครับ ตัวนี้สำหรับสองตัวนี้นะ ผมผมไปแข่งมาแล้วได้มานะครับ นี่สองตัวนี้ อันนี้จิ้งจอกกับดานบาเตอร์นะครับ นี่ อันนี้จะใช้ที่ชุดหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ไม่ไม่มีนะครับ แนะนำให้ไปซื้อเล่นกันนะครับ ดีเลยนะครับสองตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับ